ช่องของผมนะครับได้นำหนังสือเรียนมาสอนเฉพาะวิชาภาษาอังกฤษ
มาเรียนกันต่อหน้า 35 นะครับนะ Smile 4 วิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นป.4 นะครับ นี่เอาอีกแล้วนะครับผมนะสัญญาณค้างอีกแล้วนะครับ คุณครูถึงบอกว่าไม่สามารถที่จะใช้แพลตฟอร์มเดียวได้นะครับนะเพราะบันทึกไม่ติด ข้อที่1นะครับ listen ก็ look นะครับจงดู and และนะครับ unscramble unscramble นะครับแปลเป็นไทยแปลว่าถอดรหัส คำว่าถอดรหัสเดี๋ยวนักเรียนอาจจะงง แปลให้ชัดเจนอีกทีหนึ่งนะครับก็คือเรียงตัวอักษรคำศัพท์ ให้ถูกต้องนะครับนั่นก็คือ snake นะครับเขาเรียงตัวสลับกันมาแบบนี้นะครับแล้วเรามาเรียงสมัยให้ถูกต้องเขาเรียกแบบนี้ว่า unscramble นะครับแปลว่าถอดรหัสนั่นเอง ดังนั้นนะครับคำนี้ก็คือ snake คำนี้ก็คือ tiger คำนี้ก็คือ eagle นะครับคำนี้ก็คือ elephant คำนี้ก็คือ dolphin และคำสุดท้ายก็คือ zebra นะครับแปลว่าอะไรก็มีรูปเรียบร้อยแล้วคุณครูไปเร็วเลยครับผม มาข้อที่2ครับผมนั่นก็คือ what animal is it มันคือสัตว์อะไร what นะครับตามมาด้วยคำนามได้นะครับหรือตามมาด้วยคำกริยาก็ได้ มี verb to be อยู่ก็ไม่ต้องเอา verb to do มาช่วยแล้วนะครับนะ verb to be ทำหน้าที่เป็นกริยาแท้เลย it แปลว่ามันคือสัตว์อะไรนั่นเองเวลาแปลนะครับ read ให้อ่านนะครับ and และ guess guess ในที่นี้นะครับภาษาไทยแปลว่าเดา คำว่าเดาในที่นี้คุณครูเขียนภาษาไทยที่ชัดเจนกว่านั้นก็คือให้คาดคะเนก็ได้นะครับนะให้คาดคะเนว่ามันน่าจะเป็นสัตว์อะไรเพราะมันตอบได้หลายหลายอย่างนะครับนะแต่นี่คุณครูนำมาตอบให้เป็นตัวอย่าง นั่นก็คือ it can climb trees นะครับ it มันนะครับ can สามารถ climb แปลว่าปีนป่ายนะครับ trees ต้นไม้ ตรงนี้สอนหลักไวยากรณ์ก็คือว่านะครับ can เป็นกริยาช่วยหรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า modal verb นะครับนะตามมาด้วยคำกริยาช่องหนึ่งห้ามเติมอะไรทั้งสิ้นนะลูกนะห้ามเติมอะไรทั้งสิ้นในที่นี้หมายความว่าคำกริยาในภาษาอังกฤษนั้นสามารถเติม s เติม ing เติม ed ได้นะครับนะเติมได้3อย่าง ห้ามเติมอะไรทั้งสิ้นนะครับ แล้ว tree นะครับผมเมื่อเป็นพหูพจน์ก็ไม่ต้องมีคำนำหน้านะครับนะแต่ถ้าเป็นเอกพจน์ก็ใส่ a เข้าไปด้วยตัด s ออก นี่คือหลักไวยากรณ์นะครับ It eats fruit นะครับมันสามารถกินอะไรนะครับในที่นี้เขาไม่ได้ใส่คำว่า can เข้ามาดังนั้นเมื่อ it นะครับนะเป็นเอกพจน์นะครับยกเว้น I กริยาต้องเติม s นะครับ มันกินผลไม้นะครับ ผลไม้เป็นได้ทั้งเอกพจน์พหูพจน์นะครับนะ ในที่นี้ fruit ไม่เติม s นะครับ ก็คือมันกินผลไม้ไม่ต้องใช้คำนำหน้าก็ได้นะครับ ในที่นี้หมายถึงเป็นพหูพจน์แล้วนะครับนะ แต่ถ้านักเรียนจะใช้เป็น it eat the fruit ก็ได้นะครับ นะครับผม คำตอบก็คือ monkey ลิงนะครับ แล้วแต่นักเรียนจะตอบนะ อาจจะไม่ตอบลิง อาจจะตอบเป็นสัตว์ชนิดอื่นก็ได้นะครับ แต่คุณครูยังนึกไม่ออกว่าสัตว์อะไรบ้างนะครับ ที่ ปีนต้นไม้แล้วก็กินผลไม้ กระรอก อันนี้กระรอกเดี๋ยวเขาถือว่าปีนต้นไม้เหมือนกันนะครับนะ squirrel นะครับ squirrel กระรอก เป็นต้นนะครับ ข้อที่ 2 it hasn't got any legs นะครับ แปลว่ามันไม่มีขานะครับนะ hasn't got นะครับ ไม่มีขา ที่เขาใช้ hasn't นะครับ ก็คือมี verb to have อยู่แล้วนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องเอา verb to do มาช่วยนะครับ got เป็นกริยาช่อง 3 นะครับ เพราะหลัง verb to have ตามด้วยกริยาช่อง 3 เท่านั้นนะครับ แล้วก็ any นะครับ ใช้ในประโยคปฏิเสธเท่านั้นนะครับ นะครับผม มันไม่มีขานะครับ It's long it's long ในที่แปลถ้าแปลตามคำศัพท์แปลว่ามันยาว แต่เพื่อให้เข้าใจง่ายกว่านั้นนะครับ ก็เลยเขียนไว้ว่ามันมีตัวยาวนะครับ มันตัวยาวเราจะได้เข้าใจได้ง่ายกว่า นะครับคำตอบก็คืองู ข้อที่3ครับ it has got นะครับ black and white stripe นะครับ ตรงนี้ก็ย่อมาจาก has นะครับนะ มันมีนะครับ stripe แปลว่าลายพาดนะครับนะ ลายพาดลายยาวๆนะครับนะ ไม่ใช่ลายเป็นลายจุด ถ้าลายจุดนี่spot นะครับ มันมีลายยาวๆ สีดำสีขาวนะครับผมสัตว์ชนิดนั้นคืออะไรก็ม้าลายนะครับ หรือลายพาดนะครับนะลายพาดกลอนลายพาด ข้อสี่ a big cat นะครับเขาถือว่ามันเป็นสัตว์ตระกูลแมวตัวใหญ่นะครับ อย่าแปลว่ามันคือแมวตัวใหญ่ จะแปลอย่างนั้นก็ได้นะครับนะ แต่นักเรียนงงเอาเป็นว่าคุณครูแปลว่ามันเป็นสัตว์ตระกูลแมวตัวใหญ่นะครับนะ เดี๋ยวคุณครูเขียนว่ามันคือแมวตัวใหญ่ก็ไม่เป็นไรนะครับนะ เขียนไปอย่างนั้นแล้วก็ไม่ต้องแก้ It's orange or brown นะครับ มันนะครับสีส้มและก็สีน้ำตาลนะครับนะ Is นะครับผมเป็น verb to be นะครับสีต่างๆนะครับ ถือว่าเป็นคำคุณศัพท์นะครับนักเรียนนะ แล้วคำคุณศัพท์นั้นใช้คู่กับ verb to be นะครับ verb to be ไม่ต้องแปลนะครับ ดังนั้นคำตอบก็คือเสือ It's brown with dark brown spots นะครับ มันนะครับสีน้ำตาล แล้วก็มีเป็นลายจุดๆนะครับ สีน้ำตาลเข้มนะครับนะ dark brown brown เฉยๆสีน้ำตาล dark brown สีน้ำตาลเข้ม It has got a long neck นะครับ และก็เป็นสัญลักษณ์เลยนะครับ ก็คือมีคอยาวมากๆคำตอบก็คือจีราฟนะครับ นี่คือคำแปลของแต่ละข้อ โอเคไหมครับ เรียนกับครูอภินันท์แปลให้ด้วยสอนหลักไวยากรณ์ให้ด้วยนะครับ มาต่อข้อที่ 3 นะครับก็บอกว่า complete the sentences use the words in the book complete นะครับนะแปลกันบ่อยมากๆในคำสั่งนะครับ ก็คือทำให้สมบูรณ์ทำให้เรียบร้อยนะครับผม sentences ประโยคต่างๆนะครับนะ use ให้ใช้ the words นะครับคำศัพท์ in the books นะครับใน กรอบสี่เหลี่ยมนะครับ อย่าไปแปลว่ากล่องนะครับนะแปลว่ากรอบสี่เหลี่ยม ตัดไปอีกแล้วนะครับนะ นั่นก็คือข้อที่หนึ่งนะครับ an elephant นะครับช้างนั้น is bigger than a zebra นะครับ ก็ม้าลายนะครับให้เราเปรียบเทียบก่อนนะครับนะช้างกับม้าลายนะครับ ช้างกับม้าลายนี่เราจะเปรียบเทียบ ความสูงไม่ค่อยเปรียบเทียบนะครับนะ เปรียบเทียบความใหญ่ เปรียบเทียบเตี้ยนะครับ สูงกับเตี้ยเขาไม่เปรียบเทียบนะครับนะเล็กกับใหญ่ก็ไม่ ค่อยเปรียบเทียบเท่าไหร่นะครับนะคือใช้ได้นะครับเอาเป็นว่าอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับ ถ้านักเรียนจะตอบว่าเล็กกับใหญ่ก็ได้นะครับ เห็นชัดเจนว่าช้างใหญ่กว่า แต่เวลาไปตอบข้ออื่นแล้วข้ออื่นมันจะไม่มีคำตอบนะครับ เอาเป็นว่าการทำแบบฝึกหัดแบบนี้นะครับนะให้นักเรียนหมายเหตุไว้ก่อนนะครับ อันดับแรกนี่นักเรียนอาจจะเอาคำว่า เดี๋ยวนะครับโทษที smaller นี่เล็กก็จริงนะครับ แต่เขาเอาช้างขึ้นหน้าโทษทีนะครับนะ ช้างจะตัวเล็กกว่าม้าลายไม่ได้นะครับแหมคุณครูก็ลืมดูให้ละเอียด ดังนั้น smaller ตัดทิ้งไปก่อนเลย shorter นะครับแปลว่าเตี้ยกว่าก็ตัดทิ้งไปเลยนะครับโทษทีโทษทีแหมลืมดู คำแปลนะครับข้อช้างขึ้นหน้า ช้างจะตัวเตี้ยกว่าม้าลายไม่ได้ ช้างตัวสูงกว่าม้าลาย ตรงนี้เป็นไปได้นะครับนะ ช้างตัวสูงกว่าม้าลาย แต่ถ้าช้างตัวเล็กๆอีกล่ะครับนะมันก็ไม่สูงกว่าม้าลาย เอาเป็นว่าที่ถูกต้องที่สุดคือ bigger นะครับ แปลว่าตัวใหญ่กว่า จบเลย พอมาข้อที่2นะครับ a bat ค้างคาวนะครับ กับนกอินทรีนะครับ ค้างคาวกับนกอินทรีนะครับ ขอไม่ค่อยเทียบเปรียบเทียบความสูงนะครับนะ ไม่เปรียบเทียบความเตี้ย แต่จะเปรียบเทียบตัวนะครับ เล็กกว่ากับใหญ่กว่า ดังนั้นค้างคาวจะเล็กกว่านกอินทรีนะครับ ตอบ smaller พอมายีราฟแน่นอนนะครับนะเห็นยีราฟปั๊บต้องนึกถึงความสูงความยาวนะครับ ก็ต้องตอบ taller เลยเห็นไหมครับ ดังนั้นเราจะเพิ่งรีบเอา taller ไปตอบในข้ออื่นนะครับนะเราต้องมาดูไล่ไปทีละข้อ นะครับ แปลว่ายีราฟนั้นสูงกว่าแรดนะครับ แล้วเหลือคำเดียวนะครับนะก็ถูกต้องก็คือม้าลายนั้นจะเตี้ยกว่ายีราฟนะครับ เห็นไหมครับ เราพยายามถ้าเลือกผิดนะครับ เราก็เปลี่ยนแปลงใหม่ก็ได้นะครับนะในแต่ละข้อเนี่ยนะครับ อย่าไปปักใจว่าเออเลือกไปแล้วแล้วเปลี่ยนไม่ได้นะครับ เปลี่ยนได้นะครับ เพราะมันมีแค่ 4 ตัวเลือกเท่านั้น นี่คือคำแปล โอเคครับ จบหน้าที่ 35 ไปต่อ
Alright. Okay.
Alright, alright, alright. Okay, okay.